สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องสไตล์อาหาร อี พี นี้เราขอพาทุกคนไปดูวิธีการทำข้าวหมกแพะแบบต้นตำรับทำกันยังไงไปดูฮะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะเริ่มรวนแพะกันก่อนนะครับ หลังจากที่เราล้างล้างแพะเสร็จแล้วก็นำมาใส่หม้อ แล้วก็เราจะรวนไว้สักสองชั่วโมง เราต้องรวนแพะก่อนนะครับ เพราะว่าแพะอาจจะมีเนื้อเหนียวนะฮะ ไม่งั้นอาจจะเวลากินเข้าไปแล้วมันจะเหนียว เพราะฉะนั้นเราต้องรวนแพะให้ให้เปื่อยสนิทเลยนะฮะ พอเรารวนไปได้สักครึ่งชั่วโมงก็ทำการคน หน่อยนะฮะ เพื่อให้มันรวนได้ทั่วถึงนะ ให้มันเนื้อเปื่อยได้ทุกที่ ก็คนนิดๆหน่อยๆฮะ แล้วก็จากนั้นก็ปิดฝาหม้อไว้เหมือนเดิม แล้วก็ ทิ้งเอาไว้สักชั่วโมงหนึ่งให้มันเปื่อยเต็มที่ หลังจากที่เรารวนจนได้ที่ก็จะเริ่มปรุงกันแล้วนะฮะ ก็ก่อนอื่นเราจะใส่เป็นขิงกระเทียมปั่นนะฮะ ก็คือจะเป็นขิงกับกระเทียมเอามาปั่นรวมกัน แล้วก็ตักใส่นะฮะ จากนั้นก็จะตามด้วยมาซาล่านะฮะ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายแบบมากๆ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเทศทั่วๆไป ตามด้วยน้ำมันพืชนะฮะ ก็จะเลือกจะใช้เป็นยี่ห้ออันไหนก็ได้ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งสัดส่วนโดยประมาณไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะฮะ เผื่อใครอยากจะลองไปทำดูนะฮะ จากนั้นก็เราจะใส่เป็นเกลือและน้ำตาลนะฮะ ระหว่างที่เราปรุงไปด้วยเนี่ย เราจะเปิดไฟเอาไว้นะฮะ เพื่อที่ว่าจะเคี่ยวเครื่องให้มันเข้ากับเนื้อแพะ จากนั้นก็จะใส่เป็นน้ำส้มสายชูนะฮะ ก็จะใส่นิดหน่อยฮะ เพื่อที่ว่าจะทำให้เนื้อมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะ พอหลังจากเราปรุงเสร็จแล้วนะฮะ ก็เราจะเริ่ม เริ่มคนให้ให้เครื่องแกงเข้ากับเนื้อแพะนะครับ แล้วก็จะปล่อยทิ้งเอาไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่อที่ว่าจะเคี่ยวเครื่องแกงให้เข้ากับเนื้อแพะนะครับ ก็ตอนนี้พอเราคนเสร็จแล้วเราก็ทิ้งเอาไว้เลยฮะ ทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง เปิดไฟอ่อนๆแล้วก็ทิ้งไว้ได้เลยฮะ หลังจากเคี่ยวเครื่องแกงให้ได้ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เราจะปิดเตาแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้เย็นนะฮะ หลังจากที่เราปรุงแพะเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะเริ่มตั้งหม้อน้ำนะครับ เพื่อที่ว่าจะปรุงข้าวนะ ข้าวที่จะมาหมกแพะ ก็จะจุดไฟแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะฮะ ของที่เราจะใส่ไปในหม้อน้ำก็จะมีกระวานกานพลูแล้วก็อบเชยนะครับ ก็จะเพิ่มความหอมให้กับน้ำนะฮะ จากนั้นก็เริ่มจุดไฟแล้วก็ตั้งเตาไว้ได้เลยนะฮะ รอให้น้ำเดือดมากๆ ระหว่างที่เราจะรอให้น้ำเดือดก็จะใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะปรับระดับน้ำให้มันมีความเค็มเอาไว้นะฮะ หลังจากที่เราปล่อยหม้อแพะให้เย็นเสร็จแล้วเนี่ยฮะ เราก็จะเริ่มโรยหอมเจียวให้ทั่วนะฮะ จะโรยให้ทั่วทั้งหม้อเลยนะฮะ พอเราโรยหอมเจียวเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเหลือแค่รอให้หม้อน้ำเดือดนะครับ เราถึงเริ่มจะหุงข้าวกัน พอหม้อน้ำเดือดเราก็จะเริ่มเทข้าวที่เตรียมไว้ลงไปเลยนะฮะ ก็ก่อนจะเทข้าวก็ซาวข้าวก่อนนะครับ ค่อยเทลงไป แล้วก็คนนะฮะ เพื่อไม่ให้ข้าวจับตัวเป็นก้อนนะครับ ต้องคนอยู่ตลอดเวลา วิธีเช็คว่าข้าวได้ที่หรือยัง อันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์นะฮะ ก็คือจะตักขึ้นมาแล้วก็ชิมด้วยมือนี่แหละฮะ ตักแล้วก็ชิม ว่าระดับข้าวได้หรือยัง อันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์นะครับ ขั้นตอนการวัดระดับข้าวนี่เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะอันตรายมากๆนะครับ ถ้าเกิดทำออกมาได้ไม่ดีข้าวจะแฉะทันทีเลยนะครับ แล้วก็จะทำให้ข้าวหมกทั้งหม้อเสียทันทีเลย เพราะฉะนั้นต้องอาศัยประสบการณ์มากๆนะฮะ โอเค พอเราวัดระดับข้าวได้ในระดับที่เราต้องการแล้วเนี่ย ก็เราก็จะปิดไฟนะฮะ แล้วก็เริ่มตักข้าวใส่หม้อแพะนะครับ ก็จะตักข้าวจากหม้อน้ำเนี่ยไปใส่หม้อแพะนะครับ เราถึงจะเรียกว่าการหมกจริงๆนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องอาศัยคนสองคนนะฮะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย ถ้าเกิดตักช้าข้าวมันจะแฉะได้นะฮะ ต้องรีบตักขึ้นมาถ้าเกิดได้ ถ้าวัดระดับข้าวได้แล้วครับ แล้วก็ต้องอาศัยแรงแรงเยอะซะด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะเป็นผู้ชายที่มาตักนะ เราก็จะตักข้าวใส่ให้ทั่วเลยนะฮะ ไม่ให้เห็นเนื้อแพะเลยนะครับ จะหมกไปให้หมดเลย พอหลังจากที่เราใส่จนเต็มหม้อจนข้าวในหม้อน้ำไม่มีแล้วนะฮะ เราก็จะจุดไฟที่หม้อที่เราหมกไว้ด้วยนะครับ เราจะจุดไฟแล้วก็ หุงข้าวให้สุกก่อนนะฮะ เพราะว่าข้าวยังสุกไม่เต็มที่นะฮะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเตรียมน้ำมันเนยแล้วก็นมสดนะฮะ เราจะใส่น้ำมันเนยนมสดแล้วก็น้ำมันพืชนะฮะ เราจะราดไปบนข้าวนะครับ จะราดไปให้ทั่วข้าวเลยนะฮะ พอราดเสร็จแล้วเราก็จะปิดปิดฝาหม้อนะฮะ แล้วก็รอข้าวให้สุก พอข้าวสุกแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่ม ใส่สีผสมอาหารนะฮะ จะเป็นสีเหลือง สีเขียว สีแดงก็ได้แล้วแต่เลยนะฮะ แต่ที่เราจะใส่จะมีแค่สีเหลืองกับสีแดงนะฮะ พอเราใส่สีผสมอาหารเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มคลุกข้าวให้เข้ากันนะฮะ คลุกข้าวให้ทั่วเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะ อย่ากดไม้พายลงไปลึกนะฮะ ไม่งั้นจะโดนแพะที่อยู่ข้างล่างนะครับ วิธีเช็คว่าข้าวหมกได้ที่หรือยังก็คือการเสียบไม้พายจากด้านด้านข้างนะฮะ ลงไปว่าข้างล่างมีน้ำอยู่หรือเปล่า ถ้ามีอยู่ก็แปลว่ายังไม่ได้นะฮะ วิธีตักข้าวหมกก็เราจะเราต้องตักข้าวข้างบนออกก่อนนะฮะ ก็คือต้องถ่ายใส่อีกหม้อหนึ่งนะฮะ แต่อันนี้เราจะตักให้ดูนะฮะ เราไม่ถ่ายให้ดู เราจะตักให้ดูก็คือเขี่ยข้าวขึ้นข้างบนแล้วก็แพะจะอยู่ข้างล่างนะฮะ แล้วก็ตักเนื้อแพะที่อยู่ข้างล่าง ใส่จาน แล้วก็ใช้ข้าวข้างบนโปะ แพะข้างล่างอีกทีหนึ่งฮะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ นี่เป็นการพากย์นะครับ ไม่ใช่การพูดสด ก็อาจจะมีติดขัดบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยไปด้วย ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ